เขาบอกว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์นำโชคนะ เอ๊ะ ไม่รู้มันจะจริงหรือเปล่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเซียมซี เราต้องมาพิสูจน์กันหน่อยแล้ว โดยที่เราจะมีเกมสนุกๆมาให้เล่นนะ ถ้าชนะเนี่ยพี่จีเนี่ยรับเงินไป 1,000 บาทเลย โดยที่ถ้าเสี่ยงเซียมซีออกมาได้เลขคู่ก็จะได้เงิน 1,000 บาท ถ้าได้เลขคี่ก็ไม่ได้เงินนะครับ อ่ะ น้องแมวบ๊ะจ่างพร้อมที่จะมอบโชค 1,000 บาทให้พี่จีหรือยัง ไปเสี่ยงเซียมซีกันเลย อ่ะ เขย่า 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 ตั้งใจหน่อยสิบ๊ะจ่าง เอาไปเร็ว ตั้งใจหน่อย ตั้งใจหน่อย แม่หลายๆคนก็ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะ อ้าว มาแล้ว โอ้ นี่ออกเลขคู่ ออกเลข 6 ครับ แม่แมวเนี่ยเป็นสัตว์นำโชคจริงๆ แบบนี้ก็รับเงินรางวัลไปเลยนะครับ ใครอยากจะมาเสี่ยงเซียมซีก็ไปสนุกกันได้เลยนะครับ ที่ We Love Pet ในปีนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ มีของรางวัลมาแจกไม่ว่าจะเป็นอาหารแมวขนาด 2 กิโลนะครับ รวมไปถึงนี่โอโรฟามาดีโอโดผงดับกลิ่นทรายแมว รวมไปถึงของรางวัลอื่นๆ เกี่ยวกับน้องแมวอีกมากมายเลยนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทางแฟนเพจ Facebook ของ Lala Cat Club กันไว้เลยนะ เหล่าทาสแมวทั้งหลาย เตรียมตัวให้พร้อมเรามาเจอกันที่ We Love Pet 21-22 ตุลาคมนี้ พระราม 2 ฮอชั้น 4 เซ็นทรัลพระราม 2 นะครับทุกคน